สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็กลับมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงสุดสัปดาห์ก็คือเป็นวันศุกร์นั่นเองนะครับ ก็เป็นวันที่สิบ นะครับ ผมก็เป็นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในการไลฟ์ในแต่ละครั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ แต่ถ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆได้ก็ดีนะครับ วันนี้ผมจะมาพยากรณ์ภาพรวมผู้ที่เกิดประจำวัน นะครับ เช่นวันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ แล้วก็พุธกลางคืนนะครับ แล้วก็พฤหัส ศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นะครับ แต่วันพุธกับพุธกลางคืนนี่ผมจะรวมกันไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยว จะรอจำนวนคนที่เข้ามาในระดับหนึ่งก่อนนะครับ ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงเนี่ย อันนี้จะเป็นการดูดวงแบบ ภาพรวมนะครับ แล้วก็เป็นช่วงของระยะของสัปดาห์กับสัปดาห์ คือวันนี้จะพยากรณ์ในช่วงของปลายสัปดาห์จนถึงกลาง เขาเรียกว่าช่วงกลางๆสัปดาห์หน้านะครับ ผมก็คืออยู่ในช่วงของกลางเดือนกันยายนด้วยนะครับ ก็คือจะมี อะไรเด่นๆ และเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี อะไรที่ควรระวังด้วยนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ คนไหนเห็นแล้วก็ช่วยพิมพ์สักนิดนึงว่าคุณเกิดวันอะไรนะครับ เช่นวันอาทิตย์ก็พิมพ์มาวันอาทิตย์ คนไหนเกิดวันจันทร์ก็พิมพ์วันจันทร์เข้ามานะครับผม นะฮะ ตรงนี้นะครับก็ อยากจะบอกว่าดวงชะตาเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นทุกอย่างนะครับของชีวิตเรานะครับดวงชะตาเนี่ยเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่ ขณะเดียวกันในการช่วงที่เราตัดสินใจบางอย่างเนี่ยนะฮะดวงจะมีอิทธิพลกับเราค่อนข้างมากนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันหาคำตอบยากดวงชะตาอาจจะมีอิทธิพลในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้นะครับเดี๋ยว ผม กำลังจะเริ่มนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดตัวเราเนี่ยเป็นตัวชี้วัดสูงสุดคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกับดวงชะตานะครับแต่ดวงชะตาเนี่ยไม่ได้เป็นตัวชี้วัดสูงสุดแต่ตัวเราเป็นตัวชี้วัดสูงสุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับเป็นวันอาทิตย์เป็นประจำวันแรกนะครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่ เกิดขึ้นนะครับแล้วเราควรจะต้องระวังหรือจะมีอะไรเด่นๆบ้างหรือจะมีโชคลาภในช่วงของกลางเดือนที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวจะพยากรณ์นะครับ ตอนนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นะครับแต่ว่าอีกไม่นานเนี่ยในช่วงวันสองวันนี้นะครับจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการแบ่งเบานะครับจะมีคล้ายๆอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยเหลือคุณได้นะครับในเรื่องของการเงินแต่ไม่ได้เป็นเงินก้อนโตนะครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะ ได้รับการ ช่วยเหลือบ้างในปัญหาที่มีอยู่นะครับในเรื่องของรายจ่ายต่างๆหรือการผ่อนชำระหนี้ต่างๆของคนที่เกิดวัน อาทิตย์นะครับแต่ คุณจะต้องเสริมดวงด้วยการ ทำบุญถวายโลงศพและจะเป็นการดีนะครับในการเสริมดวงของคนที่เกิด วันอาทิตย์นั่นเองนะครับแล้วตอนนี้นะครับ คุณต้องพยายามช่วยเหลือคนที่เขากำลังเจ็บป่วยหรือคนแก่ก็ได้หรือคนที่เจ็บป่วยอยู่ก็ได้นะครับให้ เป็นการเสริมดวงตัวเองนะครับแล้วคุณอาจจะได้โชคลาภกับคนที่มีอายุคนแก่เช่นอายุหก เจ็ดสิบขึ้นไปหรือ ช่วยเหลือ ผู้ที่ มีภาวะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นะครับถ้าเรา ช่วยเหลือเขาดวงชะตาเราจะเข้มแข็งขึ้นนั่นเองและเราจะได้บุญบารมีนะครับและเราอาจจะได้โชคลาภกับคนแก่ ก็ได้นะครับหรือไม่ก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่กับคนมีอายุก็ได้นะครับอยู่ราวๆ หกเจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะครับแล้วจะดีนะครับแต่ปัญหาจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะครับของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมขอผ่านคนเกิดวันอาทิตย์ไปนะครับคนไหนเห็นผมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆได้ก็ดีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาคนที่เกิดวัน จันทร์แล้วนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะมีเรื่อง ดีๆเกิดขึ้นนะครับจะมีเรื่องประสบความสำเร็จในการที่เราวางเป้าหมายเอาไว้นะครับเช่นคนไหนเป็นเซลล์อยู่คนไหนที่ทำงานประจำอยู่สิ่งที่เราคิดเอาไว้จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วได้รับการยกย่องและสรรเสริญในผลงานของคุณคุณกำลัง ไปประสานงานอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณเอาความมุ่งมั่นและความตั้งใจของตัวเองนะครับคนที่เกิดวันจันทร์จะประสบความสำเร็จแล้วกำลังจะได้รับการ คำ ชมเชยนั่นเองนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคุณมีสิทธิ์ก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับคนไหนที่ตกงานอยู่กำลังจะมีงานเข้ามาในสิ่งที่คุณต้องการนะครับคนไหนที่กำลังจะได้รับตำนงตำแหน่งหรือความประสบความสำเร็จก็จะมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้แต่เป็นข่าวมาก่อนนะครับคือคือพูดง่ายๆว่าคุณจะได้รับข่าวดีเข้ามานะครับแต่ประมาณเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยคุณจะได้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับคนที่เกิดวันจันทร์แต่ต้องวงเล็บไว้ก่อนว่าดวงชะตาเป็นแค่องค์ประกอบแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเรานะครับตัวเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับก็พยายามเอาใจใส่หน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วพยายามทำหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายจากเจ้านายคุณหรือถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณพยายามเอาใจใส่ลูกค้าของตัวเองให้ดีที่สุดและคุณจะประสบความสำเร็จคือพูดง่ายๆว่าพยายามใส่ใจรายละเอียดในสิ่งที่มีนะครับให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับวิธีเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อให้ไปไหว้เทพที่เกี่ยวกับโชคลาภต่างๆนะครับเช่นฮกลกซิ่วก็ได้เกี่ยวกับเทพที่เกี่ยวกับ โชคลาภนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ พระราหูก็ได้นะครับ นะฮะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ เทพที่ ให้ ไฉสิงเอี๊ยะก็ได้นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการให้โชคให้ลาภต่างๆนะครับแล้วจะเป็นการดีแต่ถ้าบางคนชอบไหว้ เทพไอ้ไข่อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีละกันของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับผมขอคนที่เกิดวันจันทร์ผ่านไปนะครับแต่ถ้าคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังนะครับผมต่อมาคนเกิดวันอังคารนะครับผม คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยตอนนี้กำลังโดนเจ้านายติเตียนว่าทำงานให้ตั้งใจกว่านี้แต่จริงแล้วเราพยายามตั้งใจแล้วแต่ว่างานมันค่อนข้างจะลำบากและก็ไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่นะครับเราก็พยายาม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเราไม่ได้จริงเราก็ต้องคุยกับเจ้านายตรงไปตรงมาว่าตรงนี้เราไม่ค่อยถนัดงานเราไม่ค่อยโอเคตอนนี้พูดง่ายๆว่าเรากำลังอยากจะเปลี่ยนงานด้วยซ้ำไปอยากจะไปจุดเริ่มต้น ที่งานที่เราคิดว่ามันถนัดสำหรับเราเช่นตอนนี้เราต้องมานั่งทำเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารทางด้านบัญชีแต่เรารู้สึกเราไม่ถนัดเราเก่งในฝ่ายขายประชาสัมพันธ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมการกระทำของเราสักเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะฮะก็คือเราอาจจะไม่ค่อย ถนัดแล้วเราอาจจะโดนคนที่ทำงานติเตียนหรือเราอาจจะไม่ค่อยเก่งเรื่องของภาษา ก็ได้แล้วเราโดนเจ้านายติอยู่เรื่อยว่าเฮ้ยทำไมไม่ค่อยจำเลย ตัวย่อภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยทำไมจำไม่ค่อยได้แต่เราอาจจะไม่ค่อยถนัดอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราอยากจะเปลี่ยนแปลงงานแต่วิธีเสริมดวงนะครับพยายามเวลาเราทุกข์เวลาลำบากให้เป็นแหล่งที่มีแม่น้ำลำธารพยายามสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำบ่อยๆและจะทำให้ชีวิตจิตใจแจ่มใส ทำให้เราได้ ไอเดียดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ คนที่เกิดวันอังคารเดี๋ยวคุณพยายามอดทนอดกลั้นเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะได้ดีเรื่องเดี๋ยวอยู่ๆเจ้านายคุณก็จะเริ่มเห็นใจคุณเกิดขึ้นนะครับปัญหาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเป็นหลักแต่ถ้าคุณอยากจะมีโชคลาภคุณต้องพยายามกรวดน้ำอยู่เรื่อยๆและจะเป็นการดีและพยายาม ให้อาหารปลาแล้วก็ปล่อยปลาที่กำลังโดนฆ่าด้วยก็จะดีนะครับคือไปหาปลาที่อยู่ตามตลาดแล้วเรารู้สึกว่าเราสงสารเราก็ซื้อมาปล่อยแต่ไม่ต้องซื้อจำนวนที่เยอะเกินไปนะครับเอาแค่เราพอดีก็พอนะครับทุกอย่างจะออกมาดีนะครับแล้วอีกเรื่องนึง ของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ให้ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพในเรื่องการแต่งตัวนะครับให้ใส่สีสดใสสว่างสว่างเข้าไว้และจะเป็นการดีเช่นใส่สีชมพูอ่อนใส่สีฟ้าอ่อนใส่สีเอ่อที่มันอ่อนๆและดูสว่างสว่างและจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของ ดวงชะตาของคุณนะครับจะได้รับการ เห็นอกเห็นใจเกิดขึ้นนั่นเองของคนที่เกิดวันอังคารนะครับผม ผมขอผ่านคนเกิดวันอังคารไปนะครับต่อมา ผู้ที่เกิดวันพุธแล้วก็พุธกลางคืนนะครับคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังนะครับผม คนที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนตอนนี้ถ้ามีปัญหาหลายๆด้านนะครับคุณจะได้รับการ คุ้มครองกับสิ่งที่คุณไป บนคุณไปไหว้นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ เทพเทพแล้วก็เทวดาจะคุ้มครองคุณอยู่ตอนนี้คือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถ้าเกิดคุณทำดีมาตลอดนะครับคนที่เกิดวันพุธแล้วก็พุธกลางคืนจากร้ายจะกลายเป็นดีขึ้นนะครับแล้ว การกระทำ ที่เคยคนไหนทำไม่ดีคุณอ่ะมันจะตีย้อนกลับไปหาคนคนนั้นนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเราทำดีเข้าไว้เดี๋ยวสิ่งต่างๆจะคุ้มครองคุณนะครับแต่ถ้าเราทำดีอยู่แล้วให้เราทำอยู่สม่ำเสมอและพยายามให้ทานสัตว์นะครับแล้วไปหาวัดที่ มีเขาเรียกว่ารับบริจาคเกี่ยวกับพวกสัตว์ใหญ่ต่างๆเช่นวัวกระบือที่เขาเลี้ยงเอาไว้นะครับหรือแหล่งที่เป็นวัดที่อยู่ติดเกษตรกรต่างๆที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับสัตว์ต่างๆนะครับหรือฟาร์มไก่หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นอยู่ที่มันเป็นแหล่งธรรมชาตินะครับไปทำบุญที่นั่นแล้วจะเป็นการเสริมดวงคุณเป็นอย่างดีโดยเฉพาะธุรกิจ Import Export เกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าแล้วก็ส่งออกเนี่ยโหจะดีมากสำหรับคนที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนะครับคนไหนที่มีหนี้อยู่ตอนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการทวงหนี้นะครับเป็นไปได้ก็ พยายามประนีประนอมพูดกันดีๆนะครับแล้วจะออกมาดีนะครับและอีกเรื่องนึงให้พยายาม ถวายโลงศพด้วยก็จะดีกว่านะครับคือตอนนี้พูดง่ายว่าตอนนี้มีเจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาขอส่วนบุญคุณด้วยนะครับแล้วก็พยายาม ทำสังฆทานด้วยได้ก็ดีกับวัดที่ผมแนะนำไปก็คือเป็นวัดที่มีเป็นแหล่งธรรมชาติอยู่แถว เอ่อที่มีเกี่ยวกับพวกสัตว์ใหญ่ที่หรือวัดที่เขาเลี้ยงสัตว์ใหญ่ก็จะดีนะครับไปทำบุญแล้วก็ไปทำสังฆทานด้วยในช่วงของเสาร์อาทิตย์นี้ถ้ามีโอกาสนะครับ หรือ หรือถ้าเกิดไม่มีเวลาจริงก็หาแหล่งที่เขารับบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่วัวไถ่ควายไถ่กระบืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เท่าที่เราจะมีปัจจัยนะครับผมคนที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วนะครับผม คนที่เกิดวันพฤหัสตอนนี้มีเรื่องการวางแผนในเรื่องของการเงินที่รู้สึกว่าที่ผ่านมาลงทุนไปแล้วไม่ค่อยได้ผลลัพธ์นะครับตอนนี้เราต้อง ใจเย็นๆนะครับแล้วก็เรียบเรียง สิ่งที่เราผิดพลาดมาให้ดีๆเดี๋ยวทุกอย่างจะออกมาอ๋อเองว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะเจอคนที่ปรึกษาเราได้นะครับทำตัวสบายๆเดี๋ยวเราจะเจอคนที่ให้คำปรึกษาปรึกษาเราได้เป็นอย่างดีนะครับก็คือเพื่อนร่วมงานของคุณหรือรวมไปถึงเจ้านายของคุณหรือถ้าเกิดคุณเป็น เจ้าของธุรกิจอยู่แล้วนะครับคุณอาจจะได้กับ ลูกค้าของคุณเองก็ได้ให้คำแนะนำสิ่งต่างๆนะครับคุณใจเย็นๆเข้าไว้นะครับทำตัว ให้สบายๆเดี๋ยวคุณก็จะเกิดไอเดียดีๆเกิดขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่าคุณมีรายจ่ายหลายทางทำให้คุณกังวลแล้วก็รู้สึกว่าลงทุนอะไรไปก็รู้สึกเงินจะจมกับตรงจุดนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยๆจะดีขึ้นนะครับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับวิธีเสริมดวงต้องพยายาม ไปวัดที่ วัดนะแถวละแวกบ้านคุณน่ะที่เขามีตู้บริจาคต่างๆนะครับให้ไป หยอดตู้ที่เกี่ยวกับ การช่วยเหลือ ไฟฟ้าที่วัดนะครับน้ำประปาที่วัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือช่วยวัดโดยตรงอ่ะแล้วจะเกิดส่งเสริมดวงชะตานะครับหรือไม่ก็เป็นการบูรณะวัดที่เป็นตู้นะครับหยอดไปสักแล้วแต่ปัจจัยของเราอะนะครับถ้าเรามีปัจจัยน้อยเราก็ให้น้อยมีปัจจัยเยอะเราก็ใส่เยอะนั่นเองนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแล้วก็ไปไหว้ วัด ที่บอกไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีจริงๆให้ไปหา ศาลเจ้าหรือศาล พระภูมิก็ได้นะครับที่แล้วถ้าบ้านคุณมีศาลพระภูมิอยู่แล้วยิ่งดีนะครับแล้วพยายามถวายของที่เป็นผลไม้นะครับที่สักสามอย่างถึงห้าอย่างก็ได้นะครับตรงนี้นะครับผมนี่เป็นการเสริมดวงนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับผมตรงนี้ผมขอผ่านคนเกิดวันพฤหัสไปนะครับ เดี๋ยวรอคอยสักหน่อยนึงนะครับความอึดอัดจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวจะคลี่คลายในทางที่ดีอย่ากดดันตัวเองมากไปนะครับของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับเดี๋ยวทิศทางจะออกมาทางที่ดีขึ้นนะครับ คนเกิดวันศุกร์แล้วนะครับคนเกิดวันศุกร์เนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่โสดอยู่นะครับคุณจะเจอคนที่เขาจริงใจกับคุณนะครับมาดูใจคุณและแถมนำสิ่งดีๆมาให้คุณด้วยนะครับพูดง่ายว่าได้ทั้งความรักได้ทั้ง แนวทางความคิดของผู้ชายคนคนหนึ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงอยู่คุณจะได้ผู้ชายที่เป็นผู้นำส่วนที่คุณเป็นผู้ชายคุณจะได้ผู้หญิงที่ทำงานขยันนะครับคือคนไหนที่ยังโสดอยู่คุณจะเจอพบรักที่ดีนั่นเองของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับคุณจะได้หรือถ้าเกิดคุณมีแฟนอยู่แล้วถ้ามองถึงเรื่องของงาน คุณจะได้ลูกค้าที่ดีนะครับถ้าเกิดเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับคุณจะได้ลูกค้าที่ดีแล้วตั้งใจที่อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์กับคุณหรือสินค้าของคุณนะครับส่วนคนไหนที่เป็นลูกจ้างประจำคุณจะได้รับคำชมจากเจ้านายและสิ่งที่คุณคิดเอาไว้เจ้านายจะเชื่อแนวทางของคุณนะครับโปรเจกต์ที่คุณวางแผนไว้จะประสบความสำเร็จนั่นเองของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้ให้ไปไหว้พระเกี่ยวกับเรื่องการเสริมเสน่หาต่างๆนะครับเช่นพระพิฆเนศนะครับเทพที่เกี่ยวกับเรื่องการเสริมเสน่หาทั้งหลายแหล่นะครับแล้วจะเป็นการดีในการเสริมดวงของเรานะครับหรือไม่ก็ไปหา สารที่เป็นสีแดงๆนะครับนะฮะแล้วจะเป็นการเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของเสน่หานะครับหรือไม่ก็ไปหา ต้นไม้มงคลที่เกี่ยวกับการเสริมเสน่หาเช่นสาลิกาลิ้นทองมาไว้ประดับที่บ้านสักสองต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะครับหรือถ้าคุณมีหน้าร้านคุณก็หาสาลิกาลิ้นทองมาประดับที่บ้านที่ร้านด้วยก็ดีที่บ้านได้ก็ดีสักสองต้นนะครับก็โอเคนะครับและทิศทาง จะออกมาดีทั้งเรื่องของงานในเรื่องของความรักและก็รวมถึงการเงินแต่การเงินยังไม่ถึงกระโดดเด่นมากนะครับถามว่าจะมีโชคกับเพศตรงข้ามด้วยไม่แน่คุณอาจจะได้ ถูกหวยเลยเบอร์กับคนรักของคุณก็ได้นะครับลองเอาอายุของเขามาตีเป็นตัวเลขก็ได้นะครับหรือวันเกิดของเขาพศของเขาหรือ อายุ ของเขาในปัจจุบันนี้นะครับลองดูนะครับหรือไม่ก็ถามเขาดูว่าเขาชอบเลขตัวไหนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ เดี๋ยว ผมจะผ่านไปวันสุดท้ายแล้วก็คือคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยรู้สึกมีความ อึดอัดใจเรื่องของไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเองรู้สึกหวาดระแวงกับปัญหาการเงินนั่นเองว่าที่เราคิดเอาไว้มันจะดีจริงหรือเปล่าหรือเราคาดหวังกับบางอย่างมากไปไปนะครับก็คือเราอาจจะตั้งเป้าหมายกับการเงินที่เราคิดไว้ว่ามันต้องดีแต่มันอาจจะพลาดได้คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมันมากเกินไปเดี๋ยวอีกสักวันสองวันเนี้ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือเช่นคุณเคยคาดหวังกับ ญาติพี่น้องคุณว่าเขาจะช่วยเหลือคุณหรือคนที่รับปากคุณจะช่วยแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่ง จะได้รับการช่วยเหลือนะครับแต่เป็นการช่วยเหลือที่เขาอาจจะหวังผลประโยชน์จากคุณคือผู้นี้ว่า เขาอาจจะหวัง ดอกผลของกับคุณน่ะดอกผลที่เขาสมมุติเขาช่วยเหลือเงินคุณก้อนนึงแต่เราต้องมีผลประโยชน์คืนไปให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ แต่ถ้าเกิด เราคาดหวังว่า จะต้องได้จำนวนที่เยอะอาจจะลำบากหน่อยนะครับตอนนี้คือคุณกังวลทั้งเรื่องของงานกังวลของเรื่องของรายจ่ายของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับตอนนี้ขาดความมั่นใจกับตัวเองนะครับที่สำคัญที่สุดตอนนี้ต้องพยายาม ฝึกนั่งสมาธิเยอะๆนะครับแล้วก็ต้องอยู่กับตัวเองแล้วก็ต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองมีดีแล้วก็มีศักยภาพที่มากพอนะครับจงเชื่อมั่นว่าตัวเองทำดีนะครับแล้วไปหาวัดที่มี เป็น เป็นวัดที่มีเป็นไม้อะนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นเรือนไม้อะจะดีมากนะครับหรือไม่ก็เป็นศาลไม้ก็จะดีมากนะครับแล้วไปหาวัดที่อยู่ ไกล ถิ่นฐานคุณหน่อยก็จะดีนะครับหรือไปวัดป่าก็ได้หรือว่าไปวัดที่เขามี การฝึกกรรมฐานด้วยก็จะดีคนที่เกิดวันเสาร์นะครับแล้วก็พยายามไป บูรณะหรือทำบุญที่นั่นนะครับช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวคุณจะได้รับคำชี้แนะแนวทางต่างๆจากที่นั่นหรือไม่คุณจะได้ไปเปิด อ่าเปิดเนตรนะครับก็ได้นะครับเปิดจิตเปิดเนตรอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นไอเดียต่างๆเกิดขึ้นนั่นเองนะครับแต่เราต้องพยายามฝึกนั่งสมาธิเยอะๆหรือฟังธรรมบ่อยๆและทิศทางชีวิตคุณจะออกมาดีขึ้นนั่นเองและพยายามเชื่อมั่นว่าตัวเองทำดีนะครับอย่ากังวล รู้สึกจะบอบช้ำทางด้าน ทั้งการงานการเงินไม่ค่อยเหมือนว่า มันเหมือนว่าพลาดไปอย่างละเก้าสองเก้านะครับก็คือมันไม่ค่อยเป็นตามสเต็ปที่เราคิดเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวอีกสักสองสามวันเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือแบ่งเบาปัญหานะครับเดี๋ยวคุณจะได้รับการช่วยเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์บ้างเล็กน้อยนะครับผม ตรงนี้ผมก็พยากรณ์ครบทุก ประจำวันแล้วนะครับก็ อยากจะบอกว่า ขอให้ทุกท่านนะครับจงทำดีคิดดีและท้ายสุดจะออกมาดีนะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังได้นะครับคนไหนต้องการดูดวงกับผมการเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับตรงนี้ก็จะมีค่าครูอยู่นะครับก็เอาไว้โอกาสหน้านะครับผมจะมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่เรื่องดีๆในชีวิตนะครับดวงดีดวงเฮงกันทุกท่านเลยนะครับครับสวัสดีครับ